ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูบุญก็มาหัวข้อ Random เช่นเดิมนะคะ หัวข้อ Random นี้นะคะ เตรียมตัวนะคะ เตรียมรับการเปลี่ยนแปลงความรักครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ในรอบวัฏจักรชีวิตนะคะสำหรับ Random นี้ก็อลังการงานสร้างเช่นเดิมนะคะสำหรับคอนเทนต์ครูบุญนะคะ ก่อนไปฟังนะคะครูบุญก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะครูบุญจัดโปรพิเศษสำหรับไพ่ยิปซีครูบุญนะคะ น้อง Miracle Rising Tarot ไพ่ปาฏิหาริย์ความลับจักรวาลนะคะ ได้ไพ่ยิปซีแถมคอร์สเรียนออนไลน์ไปด้วยนะคะ ในราคาโปรเพียง สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ สี่คนเท่านั้น สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท ได้ทั้งไพ่ยิปซีนะคะ ที่มีคู่มือการอ่านภาษาไทยให้อ่านง่ายชัดเจน ตรงไปตรงมาแม้ว่าจะไม่มีเซนส์ไม่มีประสบการณ์การอ่านไพ่ใดๆเลยนะคะ และคอร์สเรียนอ่านไพ่ออนไลน์ด้วยนะคะ ที่ปกติราคาเต็มนะคะ จะอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาท แต่ครูบุญเอามาจัดโปรนะคะทำการกุศลเพียง สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ โปรนี้มีจำกัด สี่ คนเท่านั้นนะคะ ครูบุญก็จะไม่ค่อยลดราคานะคะ ถ้าเกิดมีการจัดโปรพิเศษเนี่ย ครูบุญแนะนำเลยว่าต้องรีบจับจองนะคะ เพราะว่า ถ้าใครเคยซื้อตั้งแต่รุ่นแรกๆจะรู้เลยว่าครูบุญไม่เคย ลดราคานะคะ จะมีแต่ยิ่งเพิ่มยิ่งเพิ่มนะคะ มาค่ะ มาเช็คพลังงานหลักแรนดอมนี้นะคะ ใครคะที่จะ ต้องเตรียมตัวนะคะ เตรียมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ความรักครั้งยิ่งใหญ่ในรอบวัฏจักรปีนะคะ ตั้งเองนะคะ ตั้งเองลืมเองนะคะ ขอพลังงานหลักแรนดอมนี้ค่ะ พลังงานหลักแรนดอมนี้ พลังงานหลักสิบถ้วยเลยนะคะ เป็นพลังงานหลักที่ค่อนข้างมีความสุขนะมีความสุขทางใจ บางคนก็คือมีความสุขกับครอบครัวนะคะ ครอบครัวเช่น คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือบางคนคุณอาจจะแต่งงานสร้างครอบครัวแล้วนะคะ บางคนก็คือเคยเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมานะคะ เคยมีสามีเคยมีภรรยาแต่งงานสร้างครอบครัวมาแล้วนะคะ ไพ่สิบถ้วยนี้ พลังงานแรนดอมหลักค่ะ ขอไพ่ห้าใบนะคะ อัศวินเหรียญช่วงนี้น่าจะมีการหยุดนิ่งนะคะหยุดนิ่งทบทวนในบางสิ่งบางอย่าง บางคนมีการหยุดนิ่งทบทวนนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัว ในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัว บางคนอาจจะกำลังทบทวนอยู่ว่า คุณจะ สร้างครอบครัวดีหรือไม่นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเป็น เป็นปัจจัยหลักนะคะ ในการที่จะตัดสินใจแต่งงานหรือสร้างครอบครัวนะคะแรนดอมนี้โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ เด็กถือดาบ ช่วงนี้อาจจะใจร้อนอารมณ์ร้อนนิดนึงนะคะ เป็นแบบค่อนข้างดื้อรั้นนะคะ อยากจะทำอะไรตามใจนะคะ คือตัวตนคุณจริงๆเป็นคนที่มีเหตุมีผลมีตรรกะมีหลักการ แต่ในช่วงนี้นะคะ เด็กถือดาบคุณอยากจะ ทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องแบบใช้เหตุใช้ผลอะไรมากมายนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เดท สี่เหรียญเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะคะ แรนดอมนี้ที่ครูบุญพูดไปก็คือ หนึ่ง เป็นกลุ่มพลังงานที่เคยเลิกราหย่าร้างมานะคะ เคยเจอความรักความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด toxic ดราม่าแบบคู่เวรคู่กรรม ซึ่งคุณตัดจบออกมาแล้วนะคะ สอง เป็นกลุ่มพลังงานคนที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวสี่เหรียญหวงแหนความโสดนะคะ ยึดติดในพลังงาน safe zone ของตัวเอง ยึดติดในพื้นที่ความปลอดภัยของตัวเอง เป็นคนที่หวงแหนความโสดมากๆ หวงเนื้อหวงตัวไว้ง่ายเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย คุณจึงค่อนข้างต้องใช้ความคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างระหว่าง จะยังโสดนะคะ สี่เหรียญโสดต่อไปนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับตัวเองหรือคุณจะไปนะคะ สิบถ้วยก็คือสร้างครอบครัวนั่นเองนะคะ แรนดอมนี้ ราศีที่เด่นนะคะ ราศีพฤศจิก มังกรพฤษภกันธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิก ธาตุลมกุมตุลมิถุน มีทุกธาตุยกเว้นธาตุไฟนะคะ แรนดอมนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังงานชาวโสดนะคะ ไพ่สี่เหรียญกับไพ่เดฟ มาค่ะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในความรัก หากมีเสียงแทรกเข้ามาครูบุญต้องขออภัยด้วยนะคะ มาค่ะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องของความรัก จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรคะ ในความรัก จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในความรัก สามดาบเลย แรนดอมนี้นะคะ ชัดเจนมากว่าเคยมีปัญหารักสามเศร้าเราสามคนเคยอกหักผิดหวัง เคยถูกนอกใจ เคยถูกหักอกนะคะ สามดาบ หกดาบจะได้ move on แล้วนะคะ ใครเคยไปตกอยู่ในสถานการณ์นี้หรือกำกำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้บอกเลยการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ สามดาบมากับหกดาบแปลว่าคุณจะ move on ได้นะคะ ใครนะคะอยาก move on ออกจากความรักความสัมพันธ์นี้ ความเจ็บปวด ความเสียใจคุณจะได้ move on นะคะ move on แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เนี่ยอัศวินดาบนะคะ การตัดสินใจในครั้งนี้ คุณอาจจะตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ตัดสินใจอย่างรวดเร็วกระทันหันเลยนะคะ โดยที่คุณก็ผ่านการคิดทบทวนมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ กับความรักในครั้งนี้อัศวินดาบ และตัดสินใจลุกขึ้นมานะคะ ทำอะไรสักอย่างด้วยความชัดเจนเด็ดขาดนะคะ ไพ่เป็นดาบหมดเลยนะคะ เด่นมากชาวธาตุลม เนี่ยสิบดาบนะคะ แรนดอมนี้แบบ พลังงานหนักหน่วงมาก <laughs> เช้านี้พลังงานหนักนะคะ ขณะครูบุญหายไปหนึ่งวันนะคะเนี่ย สิบดาบเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่คุณจะจบสิ้นจากวงจรกรรม วงจรรักสามเศร้าเราสามคน ความอกหัก ความผิดหวังนะคะ ถือว่าคุณได้ชดใช้กรรมของคุณจบสิ้นแล้วนะคะ สิบดาบนี้จะไม่มีอะไรเจ็บไปกว่านี้แล้วนะคะ ดาบที่มันปักทิ่มแทงอยู่ที่อกคุณนะคะ จะได้ถูกถอดถอนออกแล้ว ห้าเหรียญบางคนตกอยู่ในสถานการณ์รักไม่ชัดเจน ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันนะคะ คุณรักมากกว่า คุณให้มากกว่า คุณทุ่มเทมากกว่านะคะ แน่นอนการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ คุณจะหลุดออกจากวงจรนี้แล้วนะคะ หลังจากนี้ ว้าว เห็นไหมราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วย คุณจะหลุดจากวงจรนี้แล้ว คุณจะได้รับความรักครั้งใหม่ค่ะ เด็กถือถ้วย โอกาสใหม่ๆ จากคนใหม่ๆนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นพลังงานของคนที่เด็กกว่าคุณ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เป็นคนที่ราชินีเหรียญ จิตใจหนักแน่นมั่นคงมากๆ มีความน่ารักสดใสในตัวเองมากๆ ภายนอกบุคลิกเขาอาจจะดูเด็กนะคะ ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ดูอ่อนกว่าเยาว์ แต่จริงๆเนี่ยเขาเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นและมั่นคงมากๆนะคะ ผู้ชายผู้หญิง คนนี้เด่นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิก คนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะได้รับความรักครั้งใหม่ที่เขาเห็นคุณค่าคุณ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยนะคะ เขาค่อนข้างมองว่าคุณคือคนที่มีคุณค่านะคะ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเจออะไรมาก็ตามนะคะ คนคนนี้เขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณ เนี่ยเด็กถือดาบเด่นมากว่าจะเป็นพลังงานคนที่เด็กกว่านะคะ แล้วก็เด็กคนนี้แอบส่องแอบมองคุณมาสักระยะแล้วนะคะ สืบส่องผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนอาจจะเป็นเด็กที่ดูแบบดูเอาแต่ใจหน่อยนะคะ เด็กคนนี้ เนี่ย Lovers นะคะ ราศีเมถุน The Star ราศีกุมนะคะ บอกเลยว่าพลังงานชาวธาตุลมเด่นมาก random นี้ ไม่ว่าคุณหรือใครคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุลม ราศีกุม ตุลมิถุนนะคะ ที่เด่นก็คือมิถุนแล้วก็กุม เป็นคนหน้าตาดีสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์มีออร่ามากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในจุดสาธารณะนะคะ สปอตไลท์ส่องถึงคนส่วนใหญ่รู้จักแล้วก็อาจจะมาผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะไพ่ The Star นี้ เด่นเหมือนกันอาจจะเป็นดารานักร้องนักแสดงได้นะคะ ว้าว Justice เห็นไหมว่าคุณจะได้รับความรักที่ยุติธรรมมากๆนะคะ ที่ครูบุญบอกว่าเป็นชาวราศีตุลด้วยนะคะธาตุลมคนคนนี้เขาจะมามอบความยุติธรรมให้กับคุณ คุณจะได้รับความรักที่ยุติธรรมนะคะ คุณจะไม่ต้องไปวิ่งไล่ล่า ไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามความรักอีกแล้ว คนคนนี้เขาจะมามอบความรักให้กับคุณเองนะคะ ยืนเฉยๆเขาก็รักนะคะไพ่พระออกมานะคะ ราศีพฤษนะคะที่เด่นและคนคนนี้นะคะเป็นคนดีนะคะ มาอย่างถูกต้องอย่างแน่นอนนะคะ เป็นความรักที่ เย็นกายสบายใจนะคะ เชื่อใจได้ไว้วางใจได้นะคะไพ่ไฮโรแฟนออกมาชัดเจนมาก แปดถ้วย คนคนนี้เขาอาจจะเคยหันหลังออกจากความรัก ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาเหมือนกันนะคะ เขาเองก็เคยไปตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับคุณนะคะ คนคนนี้ ราชาไม้เป็นคนทำงานเก่ง มีไฟ มี passion ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นผู้นำ มีลูกน้อง มีบริวาร ทำงานเก่งมากๆ ลุยมากๆ แล้วก็มีเสน่ห์มาก ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะเสน่ห์ของเขาเนี่ยจะเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ คนคนนี้ถ้าคุณรู้จักการผ่านการทำงานคุณจะรู้สึกแบบ ค่อนข้างหลงเสน่ห์ในเรื่องของความฉลาด ในเรื่องของสมอง ในเรื่องของแบบ ความสามารถนะคะ คุณจะหลงเสน่ห์ในเรื่องของความสามารถนะคะ มากกว่าหน้าตาเรือนร่างนะคะ แม้ว่าเขาจะหน้าตาดีก็ตามนะคะ เดอะสตาร์นี้ เนี่ยราชาเหรียญเขาเป็นคนที่มั่งคั่งมั่นคงร่ำรวยนะคะ ในเรื่องของฐานะการงานการเงิน บุคลิกเขาจะมีสองบุคลิกนะคะ ถ้าในเรื่องของการทำงานเขาจะค่อนข้างแบบจริงจังนะคะ เป็นคนลุยๆนะคะ แต่ถ้านอกเหนือจากเวลาทำงานเขาอาจจะดูนิ่งขรึมนะคะ ดูเย็นชาดูไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกเลยนะคะ ราชาเหรียญนี้ งานที่เด่นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ข้าราชการครูบาอาจารย์นะคะ ผู้สอนผู้ให้ความรู้นะคะ คนคนนี้แล้วก็ ผู้นำเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ ครูบุญพูดไปแล้วเนาะ เด็กถือเหรียญเนี่ยพลังงานของความเป็นเด็กนะคะชัดเจนมากไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเด่นมากว่าเขาจะวัยอ่อนกว่าคุณต่อให้เขาเป็นผู้ชายเขาก็วัยอ่อนกว่านะคะแล้วก็สี่ถ้วยนี้ในช่วงแรกคุณอาจจะยังไม่ได้อยากรับโอกาสกับคนคนนี้เท่าไหร่นะคะคุณอาจจะเบื่อเบื่อในนายเซ็งเซ็งกับ อดีตเก่าๆของคุณนะคะทำให้คุณเนี่ยยังไม่ได้เปิดใจให้กับคนคนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในช่วงแรกที่เขาเข้ามานะคะเนี่ยราชินีดาบ เพศหญิงเป็นคนที่ค่อนข้างบุคลิกภายนอกอาจจะดูดุหน่อยนะคะเป็นคนจริงจังเป็นคนจริงใจเป็นคนพูดตรงนะคะเป็นคนที่ชัดเจนมั่นใจในตัวเองนะคะเป็นคนที่มีอำนาจด้วยนะคะพลังงานเพศหญิงอาชีพที่เด่นอีกอาชีพหนึ่งเกี่ยวข้องกับทนายนักกฎหมายผู้พิพากษาตำรวจนะคะราชินีดาบคนนี้ เป็นคนที่มีความความแบบเที่ยงตรงเที่ยงธรรมยุติธรรมมีเหตุมีผลนะคะแล้วก็ในเรื่องความรักเนี่ยจะไม่ใช้ความรู้สึกนำนะคะจะใช้เหตุและผลในการนำความรู้สึกนะคะคนคนนี้ ห้าดาบเป็นคนที่ไม่ชอบการทะเลาะขัดแย้งเท่าไหร่นะคะถ้ามีเรื่องทะเลาะขัดแย้งเขาจะเลือกที่จะ หันหลังนะคะหันหลังออกจากสถานการณ์นี้มากกว่าที่จะไปแบบ สาดใส่อารมณ์นะคะคนคนนี้ หกเหรียญคนคนนี้ถ้าเป็นเพศชายแน่นอนว่าเขาจะเข้ามาดูแลอุปถัมภ์ support คุณเพราะราชาเหรียญมากับหกเหรียญนั่นแปลว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายสายเปย์นะเป็นคนที่ชอบให้ชอบดูแลชอบ support นะคะเขาเป็นคนที่มีนะคะมีล้นเหลือจนที่สามารถดูแลคุณได้หกเหรียญนี้มาด้วยแรงบุญนะคะทั้ง Hierophant และหกเหรียญคุณกับเขาคือคู่บุญทำบุญร่วมกันมานะคะไม่ว่าจะอดีตชาติหรือปัจจุบันก็ตามและเด่นมากหกเหรียญคนคนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงเป็นชายอาจจะทำงานอะไรเกี่ยวกับมูลนิธินะคะการกุศลองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรหรือตัวเขาเองค่อนข้างมั่งคั่งร่ำรวยนะคะจนสามารถแบ่งปันผู้อื่นได้โดยที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะเขาชอบให้ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนั่นเองนะคะเป็นพ่อพระแม่พระที่แท้ทรูมากๆนะคะคนคนนี้หกเหรียญจิตใจดีค่ะมีเมตตานะคะแม้ว่าบุคลิกจะดูดุดันหน่อยนะคะดูแบบ เข้าถึงยากเข้าหายากนะคะแต่เนื้อแท้เนื้อในเนี่ยจิตใจดีนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ว้าวหนึ่งเหรียญน่ะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะหนึ่งเหรียญเขาคือความโชคดีที่สุดในชีวิตคุณนะคะผู้ชายผู้หญิงคนนี้เป็นความรักที่มีสถานะมีคอมมิตเมนต์จับต้องได้รู้ว่าเราเป็นอะไรกันจะเป็นความรักครั้งใหม่ที่ชัดเจนกันตั้งแต่เริ่มต้นนะคะไม่ต้องไปแบบ รอระยะเวลาอะไรมากมาย ความรักครั้งนี้นะคะ Justice หนึ่งเหรียญหกเหรียญเป็นความรักที่คู่ควรกับคุณมากๆนะคะ ถ้าคุณเป็นแบบที่ผ่านมาคุณเป็นผู้ให้มาเสมอในเรื่องของความรัก ให้ความรู้สึกให้การดูแลนะคะ บางคนมีการ support ในเรื่องการเงินด้วยนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้หญิง บอกเลยคนคนนี้เขาจะมาทำในสิ่งที่คุณเคยทำให้กับคนที่ไม่คู่ควรนะคะ ซึ่งคนคนนี้คือคนที่คู่ควรของคุณนะคะหนึ่งเหรียญ Justice ความยุติธรรมที่สุดและไพ่คู่ออกมาราชาและราชินีเหรียญนี่คือไพ่คู่นะคะ คู่รักที่มีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงเช่นกัน คู่รักที่ เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะคู่ที่ลงเอยกันแล้วนะคะหกเหรียญก็คือดึงดูดเงินทองนะคะ เพราะบุญกุศลบุญกุศลที่สั่งสมมาด้วยกันทุกชาติภพหรือในชาตินี้ก็ตามจะดึงดูดนะคะหนึ่งเหรียญก็คือความโชคดีในเรื่องการเงินนะคะการเงินการทองจะวิ่งเข้าหาพวกคุณนะคะ ต่อให้คุณมั่งคั่งอยู่แล้ว ยิ่งเจอกันนะคะ จะยิ่งร่ำรวยมั่งคั่งอย่างแน่นอนนะคะแรนดอมนี้ ถ้าไหนเข้ามารับชมแล้วรู้สึกตรงรู้สึกดีได้รับอะไรดีๆไปอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้กับช่องนี้ของครูบุญด้วยนะคะ